ห้ามเติมน้ำมันใส่ขวดพลาสติกเด็ดขาด แท้จริงนั้นเป็นอย่างไร อาจารย์เจษฎ์ตอบชัด ดอกเตอร์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ได้ออกมาโพสต์ข้อความให้ข้อมูลในประเด็น ห้ามเติมน้ำมันใส่ขวดพลาสติกเครื่องดื่ม เพราะจะเกิดไฟฟ้าสถิต ดอกเตอร์เจษฎา อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์ได้ออกมาโพสต์ข้อความว่า ห้ามเติมน้ำมันใส่ขวดพลาสติกเครื่องดื่ม เพราะจะเกิดไฟฟ้าสถิตจริงหรือไม่ มีคำถามน่าคิดจากผู้ที่ไปชมคลิป เติมน้ำมันใส่ขวดอันตรายกว่าที่คิด ในคลิปนั้นระบุว่า ทำไมเราไม่ควรเติมน้ำมันใส่ขวด เวลาน้ำมันหมด ไม่ว่าจะแกลลอนนม ขวดพลาสติก แกลลอนน้ำมันเครื่อง แกลลอนน้ำดื่ม หรือว่าถังพลาสติก ก็เพราะว่าถังพลาสติก มีไฟฟ้าสถิตที่เรามองไม่เห็น อาจทำให้เกิดเพลิงไหม้ได้ อันตรายมาก แต่เอ๊ะ พวกเก็บถังน้ำมันโดยเฉพาะที่ขายกันทั่วไป หรือแม้แต่ที่ปั๊มน้ำมันใช้เองก็ทำมาจากพลาสติก ทำไมถึงไม่กลัวไฟฟ้าสถิต คำตอบก็คือว่า ค่อนข้างเป็นความเชื่อที่อ้างกันมาจากต่างประเทศนานแล้ว ไม่มีหลักฐานว่าเกิดขึ้นจริง ในไทยก็ยังอ้างตามมา ปัจจุบันเห็นว่าเหตุผลที่ใช้อธิบายเรื่องนี้จะเป็นเรื่องของชนิดและประสิทธิภาพของพลาสติก ว่าทนน้ำมันเชื้อเพลิงได้มากน้อยแค่ไหน ถ้าหากลองหาข้อมูลในเพจของไทยเกี่ยวกับว่าทำไมถึงห้ามเติมน้ำมันลงในขวดพลาสติก ก็จะพบว่าตอบทางเดียวกันเลยคือ เป็นอันตรายกว่าที่หลายคนคิด เพราะว่าดูเผินๆก็อาจไม่มีปัจจัยเอื้อให้เกิดการติดไฟ แต่ถังพลาสติกเต็มไปด้วยไฟฟ้าสถิตที่มองไม่เห็น ซึ่งก่อให้เกิดเพลิงไหม้ได้เช่นกัน ข้อมูลเกี่ยวกับถังน้ำมันสำหรับเก็บบรรจุน้ำมันเชื้อเพลิงก็ระบุว่าทำจากพลาสติกเช่นกัน โดยไม่ได้ระบุถึงไฟฟ้าสถิตเลย แต่เน้นเรื่องของการป้องกันการกัดกร่อนจากน้ำมันเชื้อเพลิงต่างหาก ถังน้ำมันเป็นภาชนะที่ใช้บรรจุน้ำมันเชื้อเพลิงไว้เติมรถยนต์ เรือ และยานพาหนะ มีลักษณะเป็นถังสี่เหลี่ยมที่ปิดสนิท ไม่มีช่องระบายอากาศ แล้วก็มีฝาปิดที่แน่นหนา พร้อมกับหูหิ้วด้านบนของตัวถัง ช่วยให้การยกใช้งานหรือว่าขนย้ายเป็นเรื่องง่าย สำหรับตัวถังน้ำมันนั้นผลิตจากวัตถุพลาสติก สแตนเลส แล้วก็เหล็กที่มีความหนาแน่นสูง มีรูปทรงกระทัดรัด ทนต่อการกัดกร่อนแล้วก็แรงกระแทก ไม่เป็นสนิม แล้วก็สะดวกกับการพกพาใช้ในงานเกษตรงานอุตสาหกรรม และก็สำรองไว้ใช้ในการเดินทางไกล ถังน้ำมันจะมีให้เลือกใช้งานหลายขนาดหลายสี แต่ละสีก็จะบรรจุชนิดของน้ำมันที่แตกต่างกันออกไป เช่น ถังสีแดงสำหรับเบนซินและของเหลวไวไฟ สีฟ้าเก็บน้ำมันก๊าซ สีเหลืองและถังสีดำน้ำมันดีเซล และถังสีเขียวสำหรับน้ำมันเครื่อง จริงๆแล้วเรื่องไฟฟ้าสถิตนั้นถูกเอาไปใช้เป็นข้ออ้างหนึ่ง ประกอบข้อห้ามปั๊มน้ำมันไม่ให้ใช้ขวดพลาสติกมาบรรจุน้ำมันเชื้อเพลิงขายลูกค้า โดยอ้างว่าระหว่างที่เติมน้ำมันลงไปในบรรจุภัณฑ์ที่เป็นพลาสติก จะทำให้เกิดการสะสมของประจุไฟฟ้าสถิตที่ผนังด้านในของบรรจุภัณฑ์มากขึ้น และกระแสของน้ำมันเชื้อเพลิงที่ฉีดลงไปในถังก็สร้างประจุไฟฟ้าขึ้นด้วย ทำให้เกิดการคายประจุของไฟฟ้าสถิต ส่งผลให้เป็นจุดระเบิดไอของน้ำมัน และนำไปสู่เพลิงไหม้ได้ สมมติฐานนี้ไม่น่าเกิดขึ้นในโลกของความเป็นจริง เนื่องจากการที่เกิดประจุไฟฟ้าสะสมข้างในถังพลาสติกนั้น พื้นผิวของพลาสติกต้องถูกขัดถูกับวัสดุอื่น ให้แรงแล้วก็นานพอให้เกิดการแลกเปลี่ยนประจุขึ้น เช่น ต้องเป็นถังที่วางอยู่บนพรมบนพื้นรถ แล้วกลิ้งไปกลิ้งมานานๆแรงๆ ขณะที่การเติมน้ำมันลงในถังบรรจุเชื้อเพลิง ไม่ได้พุ่งพรวดไฮสปีด จนเกิดประจุไฟฟ้าสะสมขึ้นอย่างที่สงสัย ดังนั้นเมื่อหาข้อมูลจากเว็บต่างประเทศ เกี่ยวกับเรื่องที่ว่าทำไมถึงไม่ให้เติมน้ำมันเชื้อเพลิง ลงในภาชนะพลาสติก ก็ได้คำตอบเกี่ยวกับปัญหาเรื่องคุณภาพของภาชนะพลาสติกมากกว่าดังนี้ครับ ทั่วไปแล้วขวดพลาสติกไม่ควรนำมาเก็บน้ำมันเชื้อเพลิง เนื่องจากความเสี่ยงที่ไอระเหยจากน้ำมันจะถูกเก็บไว้ภายใน และทำให้เกิดการกัดกร่อนเสียหายขึ้นกับผนังของขวดพลาสติกได้ จึงไม่ควรเก็บน้ำมันเชื้อเพลิงในบรรจุภัณฑ์ที่ไม่ได้ถูกออกแบบมาโดยเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นถังโลหะหรือว่าถังพลาสติก ตามกฎหมายแล้วเราไม่ได้อนุญาตให้เติมน้ำมันเชื้อเพลิงลงในขวดพลาสติกที่ปั๊มน้ำมัน โดยเฉพาะขวดน้ำที่เป็นชนิดขวดเพชร จะละลายได้ในน้ำมันเชื้อเพลิง ทำให้ขวดเสียหายรั่วซึมและเกิดอันตรายต่อสาธารณะได้ น้ำมันเชื้อเพลิงจึงต้องเก็บในภาชนะที่ทำมาโดยเฉพาะเท่านั้น และไม่เก็บในภาชนะใดที่บอกว่าเอาไว้ใส่เครื่องดื่มหรืออาหาร มีพลาสติกหลายชนิดเช่นถุงพลาสติก ถ้วยพลาสติก ที่หดตัวแล้วก็ละลายได้อย่างรวดเร็วเมื่อถูกน้ำมันเชื้อเพลิง เนื่องจากมีโครงสร้างทางเคมีที่คล้ายกัน คือมีส่วนของไฮโดรคาร์บอน จึงละลายเข้าหากันได้ พลาสติกชนิดที่ใช้ทำบรรจุภัณฑ์เก็บน้ำมันเชื้อเพลิงนั้น จะเป็นชนิด High Density Polyethylene ที่ทนทานต่อการกัดกร่อนของน้ำมันแล้วก็ไม่ละลาย เนื่องจากมีโครงสร้างพันธะทางเคมีที่แข็งแกร่งทนทาน แล้วก็มีจุดหลอมละลายสูง เช่น รับอุณหภูมิได้ถึง สองร้อยสามสิบ องศาเซลเซียส จึงเหมาะจะใช้ป้องกันไม่ให้น้ำมันเชื้อเพลิง สัมผัสกับสิ่งแวดล้อมและก็ความร้อนได้